สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เบลัล่าค่ะ
บ โป๊ปครับ
สนุกดีนะ
บรรยากาศก็ ร้อนนิดนึง
<laughs> ฝนก็จะตกอะไรอย่างนี้ก็จะ
แดดก็จะออกเสื้อผ้าก็จะสบายๆหน่อยไม่ได้แบบพลิ้วๆหน่อยตัวใหญ่ๆหน่อย
ค่ะ ก็ ใช่ใช่จะเป็นแบบออกแนวเท่ๆ อย่างนี้แฟชั่นแฟชั่นหน่อยค่ะสำหรับแพรวปกนี้ก็เป็นเฉพาะกิจค่ะสำหรับบุพเพสันนิวาสสองเลยโดยเฉพาะค่ะ
อ่า ใช่แล้วครับ
ก็จะเป็นภาพยนตร์นะคะที่ทุกคนใกล้จะได้ชมกันแล้วนะคะ เพราะว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี
ใช่ ครับก็อยากให้แฟนๆไปดูกันเนาะ
้ รอ support พวกเราด้วยรอ support หนังไทยค่ะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ มันเป็นการแบบเอาละครมาทำเป็นหนังหรือเปล่าแต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ
อืม
เพราะว่าทาง จี ดี เอช เนี่ยเขาเขียนบทขึ้นมาใหม่เลย
ใช่แล้วเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องความรักเนี่ยแหละครับแต่จะมีมุมมองหลายๆมุมมองที่แบบสนุกสนานมากขึ้นแล้วก็มีความเป็นไทยในในสำหรับหนังเรื่องนี้ครับ
ค่ะก็ ก็ inspire มาจากประวัติศาสตร์นะคะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นอะไรที่อยู่ในยุคนั้น
ใช่
<laughs> ดี
พี่ก็ทำงานเก่งนะเขาก็มีมุมมองอะไรที่แบบเป็น comedy ที่ ที่เราเราคิดไม่ถึงบางทีแค่เราแสดงประมาณนี้แต่ก็ออกมาแล้วตลกอะไรเงี้ยครับอืม
อืม ใช่คือเขามีภาพในหัวที่ชัดเจนมากอะค่ะ เหมือนถ่ายโฆษณาเลยเอาจริง คือแบบมี storyboard มีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบพร้อมมาก แล้วก็คือทีมใหญ่มากอันนี้คือทีมงานเยอะมากๆ
ใช่
เหมือนรวมตัวคนทั้งบริษัทมาทำเลย
ใช่ครับ พูดถึงในแง่ว่านักแสดงมาทำงานนะสนุกแต่ว่า
อืม
เวลาเซตจริงๆแล้วไม่สนุกเพราะว่า คนเยอะแล้วอากาศร้อนแล้วต้องแบบเสื้อผ้าก็ต้องได้ด้วยเหงื่อก็ต้องซับอะไรอย่างเงี้ย
บางวันเบลแบบใช้คำว่าเปลี่ยนชุดตัวขาดอะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันเปลี่ยนวันก็เยอะเออแล้วก็ด้วยความที่เป็นชุดไทยใช้เวลานุ่งเยอะ แล้วก็ความประณีตอะไรต่างๆด้วยค่ะ
ใช่
อืม
ใช่เสื้อนี่เปื่อยหมดเลยเสื้อพี่อะ
เสื้อพี่โป๊คือจักแร้ขาดอะ
ข้างใน ใช่ใช้จนมันยุ่ยอ่ะเพราะมันเปียกแล้วก็ร้อนแล้วก็เดี๋ยวถอดเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช้คำว่าเสื้อสู้ชีวิตมาก เราอะสองคนจะได้เจอกับน้องไอซ์ค่อนข้างเยอะไอซ์พาริสเป็นเหมือนแก๊งกัน
อ่า ไอซ์เบลพี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นอืม
ทำภารกิจกันแต่ว่า
ก็จะเจอกันบ่อย
ใช่ แล้วก็ยังมีนักแสดงคนอื่นๆด้วย
นี่เขาก็เจอพี่ปุ๊กกี้
มี ใช
ใช่ไหมส่วนพี่ก็เจอพี่บ๊อบบี้อ่าพี่จะมาทางนี้อะไรอย่างงี้ครับ
่ อ่าพี่บ๊อบบี้เยอะหน่อย มีพี่กิ๊กสุวัจนีในตำนานของพวกเราด้วยนะคะ มันมาก พี่โป๊ปไม่อยู่วันที่เราถ่าย รอดูต้องรอดูฉากนี้ฉากนี้อืมที่เข้าด้วยกัน
เหรอเหรอเหรออ๋อเออเออ
เรียกว่าทุกดอกเลยดีกว่า
คือผมเป็นคนที่ improvise ได้ในเรื่องอ่ะ
นี
จะหมายถึงว่าบทไม่บทพี่มันจะแบบไปได้เรื่อยๆไง
่ขายของ อืม
คือแต่คนนี้เขาจะค่อนข้างที่จะต้องเป็นผู้หญิงใช่เขาก็จะ
เบลจะคีป อืม
improvise ยากหน่อยเพราะว่ามันจะมีความแบบนิ่งๆของเขาผมก็จะแบบเล่นต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เล่นนอกบทท้ายๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของพี่โป๊ปคือไหลไปเรื่อยได้แต่ของเบลนะต้องเล่นให้น้อยแต่เล่นให้คม
อืม
อืมคนละแบบ ก็ดีนะเบลเบลรู้สึกว่ามันเป็น
ก็ ก็ทำงานก็
energy ใหม่ๆของการทำงานด้วยกันแบบนี้คือด้วยความที่อันเนี้ยมันเป็นภาพยนตร์ด้วยแหละวิธีการเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนบิดไปนิดนึงมันรู้สึกแบบเออสนุกแล้วก็เหมือนเราเรามีประสบการณ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน
เบลก็โอเคก็ทำงานวันแรกกับวันนี้ก็วันแรกมันไม่ค่อยโอเค
อ้าว อะไรอ่ะ
<laughs> ยังไม่รู้จักกันไงตอนบุพเพละครอ่ะก็ยังแบบยังไม่สนิทกันจะมีระวังอย่าบังไฟเบลนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำงานด้วยกันบ่อยๆจนทุกวันนี้ก็ happy ครับเขาก็เป็นคนทำงานที่จริงจังเต็มที่แล้วก็เป็นคนน่ารักด้วย
ก็ flow เออขอบคุณค่ะ
ก็จะเรียกแบบ
อ๋อพ่อ
เนี่ยพ่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแม่ เพราะเล่นพรหมลิขิตแล้วเหมือนกับมีลูกแล้วไงฮะ
อืม
ลูกโตแล้วแล้วก็
บางทีก่อนที่จะเข้าฉากที่จะต้องเป็นเออรับบทคุณพ่ออย่างเงี้ยก็จะเรียกพ่อ
เหมือน อ่าแม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะจะเล่นกันสองคนคนอื่นคนอื่นจะไม่เรียก
อื ม แต่คำลงท้ายก็คือ ยังไงก็ฝากบุพเพสันนิวาสสองด้วยนะคะจะเป็นชาติภพต่อไปของพี่หมื่นกับแม่หญิงการะเกดค่ะอยากให้ติดตามว่าความรักของเราในชาตินี้จะเป็นยังไงมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะมากๆแน่นอนค่ะแค่
ครับ อืม กาลเกต ใช่
character เราก็เซอร์ไพรส์แล้วอ่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็ฝากแพรวปกนี้ด้วยค่ะฉบับเดือนมิถุนายนนะคะมิถุนายนก็อุดหนุนแพรวกรกฎาคมอุดหนุนบุพเพสันนิวาสสองนะคะ
ใช่ ส่วน หนัง
บ๊ายบายค่ะ